ถ่ายแล้วเอาวันนี้เราจะไปไหน
วันนี้เราจะไปที่สวนฮะ
เออ
เราจะไปในป่าในกรงกิน
เออ เดี๋ยวเราจะไป เยี่ยมสวน
สวนเก่าเรา
เออสวนเก่าเรา ไปเดินทาง
Let's go. ไม่มีคลื่น โอ้ย น้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไร
ฝนหรือเปล่า
ไม่มี
ฮะเอ้ย กินมาด้วย น้ำอย่างพ่อ
จาก ยังเกาะเฮ็ดยังเกาะ
เฮชโฟ
อยู่ใดเกาะ
อยู่ อยู่ประเทศอะไรอย่างวะ อิตาเลียน
บ่
ใต้ต้นโอ๊ก
โอ้โห มันราคาแพงวะ
โอ้ ล้านแสนเลย
ละโอ้ยเป็นล้านแสนมันสิเดี๋ยวนี้
มันอร่อยมากเลย
บ่ โอ้อันนี้ชื่ออะไรนี่
ไปกิน
ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ชื่ออะไร
อร่อยครับ
โอ้มารวย สมาชิกเราเยอะ
โอ้ยขี้เลือน
เออ นู่นข้างในนู่น
แม่น้องมาไอแม่ว่าชิบะ
มีแมว
อันนั้นชิบะนะฮะชิบะชิบะมันกลมเม อันนั้นก็เอ ตัวนึง
เออ
อันนั้นก็โอ้ยชิบะไม่เข้าใจพอเอาเงิน
เอาเงิน
เออ
ทองปลายักษ์
เดี๋ยวเราแวะเติมพลังก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ เออ ไหนซื้ออะไรบ้าง
ซื้อมาม่า
เสบียงบ่เนี่ย ซื้อ
เสบียง
เหรอ <laughs> โอเคลุยไป เดี๋ยวเราไปเดินทางไปไล่กันต่อ
นี่ เนี่ย อะไรไปกินกิน กิน เผ็ดก็ได้ ไม่เผ็ดนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไร่ละกันนะครับ
หลังคอย หลังโรงเรียนผมเนี่ย โรงเรียนผมเป็นอะไร
โอเคครับเราถึงไร่กันแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มาร่วมเกือบสองเดือน นะครับ ตั้งแต่ใส่ข้าวโพดไป ไปดูข้าวโพดกันนะครับ นี่ก็ ปลูก อ้อมเถียงซื้อครับ แต่คิดว่าได้อยู่ดอก ราคาก็ ห้าบาทแล้ว ครับ ไปดู สีหกนี่ ต้องซื้อ ไม่ได้มานานแล้วไปครับ <laughs> ไปมนไปเบิ้งไอ้ นี่กันสวนป่า เบิ้งสวนป่า ปลูกมาแล้วร่วม หนึ่งปีไหม นี่เนาะ
จะสองปีแล้วค่ะ แต่ว่าก็ตาย ตายแล้วก็ซามค่ะ โอ้
ปลูกมาแล้วร่วมสองปี ปลูกแบบธรรมชาติ
ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
อืมตอนนี้ ก็ยังไม่เป็นป่า ก็เกือบสิเป็นแล้วล่ะ นี้ เกือบจะสองปี <laughs>
อันนี้ต้นนี้อย่างค่ะ
ตัวไหนคะ
นี่ค่ะ
อันนี้ เดี๋ยว น่าจะเป็นประดู่ ประดู่จ้ะต้นประดู่ ประดู่ป่า
ปลูกมา
ปลูกมาได้สองปีแล้วจ้ะ แต่ว่ามันบ่ใหญ่มันรก อ่ะมันมันป่ามันรกหลายนี่จั่งซี้นะคะป่ารกหลาย
คือมีเสียงแมว
ป่า ป่านี่มี
แมวป่า
ป่านี่มีอั่น ไม้หลายชนิดจ้ะนับหลงพู้นล่ะ อ่าบ่รู้จำบ่ได้
โอ้โห มีแมวป่ามาด้วย
<laughs> อันนี้ต้นคูนจ้ะ ต้นคูนนี่ปลูก มันเกิดเองบ่ได้ปลูก อ่าต้นคูน เกิดเองเราก็จงไว้จ้ะให้มันเป็นป่า อันนี้บักเขียบ อันนี้ตั้งปลูกนะคะปลูกไว้ถ้ากินหน่วยมัน อันนี้ สักจ้ะสักปลูกไว้สร้างบ้านไว้ให้ลูกให้หลานสร้างบ้าน อันนี้มะฮอกกานีค่ะ มะฮอกกานีนี่เป็นไม้ต่างประเทศ แต่เขาเป็นไม้ที่โตไวแล้วก็เนื้อแข็ง เนื้อไม้สวย ออกสีแดงค่ะ งาม เป็นไม้ต่างประเทศ มะฮอกกานีสิเป็นไม้ที่โตไวเนื้อแข็ง อันนี้ก็น่าจะเป็นมะฮอกกานีคือกัน แต่ว่าเครือ เครือห่ม เครือรวมบ่ได้ บ่มีเวลามาดูแลเพิ่น เพิ่นรกหลายจ้ะ อันนี้ก็ประดู่จ้ะ ประดู่ บ่แน่ใจแล้วว่าเป็นพะยูงหรือเปล่า <laughs> จำบ่ได้
พะยูงมันต้องใบอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้สะเดาค่ะ สะเดาก็เป็นไม้คล้ายๆตระกูลของมะฮอกกานี เป็น เป็นไม้โตไว เนื้อแข็ง เนื้อสีแดงคล้ายๆเนื้อของมะฮอกกานีคือกัน เอาตัวนี้คือตาย
ต้นที่ตายนี่ต้นอิหยัง กฐินณรงค์บ่
กฐินณรงค์ อันนี้แล้วเลาแล้งแล้วเลาตายแล้วนี่เริ่มตายแล้วจ้ะ มันแล้งหลายบ่มีน้ำใส่ อันนี้กฐินณรงค์ กฐิน
กฐินณรงค์
กฐินเทพา ตายแล้ว ตายหนีจากแล้ว อ๋อ พะยูงอยู่ไสนี่น้อนี่พะยูง โอ้ย นี่เด้พะยูง นี่จ้ะ เลารอด เลารอด แล้วบ่มป่าอยู่เลารอด อันนี้เป็นพะยูง พะยูงไหหลำจ้ะ พะยูงเวียดนาม กับพะยูงไทยเนี่ยมันสิปลูกปนกันไป เป็นไม้ที่มีราคาสูงแต่ว่าเขาก็ต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตสร้างเนื้อสร้างแก่นเขา
แกนข้างในมาก
เป็นเวลาสิบสิบปี ยี่สิบสามสิบปีพู้นล่ะค่ะ จั่งสิได้เห็นแก่นเขา หมดแล้วมั้ง อันในพื้นที่เนี่ยค่ะก็แบ่งเป็นว่าเราแบ่งไปเป็นปลูกข้าวโพดนำ มะขามเปรี้ยวยักษ์เราก็มีสองต้น แล้วพื้นที่ต่อกันนี่ก็เป็นสวนยางพารา สวนยางพาราซึ่งปลูกมาได้สิบเจ็ดปีแล้วค่ะ สิบเจ็ดปี แต่ว่าต้นก็
โอ้ ได้หลายมาก
อ่า ต้นนี้ก็สิสม สมกับต้นเพิ่นล่ะค่ะ เออ กองอยู่ดินก็มี เพราะว่า เออ เพิ่นกรีดหลายหน้า เพิ่นสิขึ้นหน้าใหม่ละ ถ้าได้จั่งซี้ทุกต้น <laughs> ทั่วไร่คือสิเข้าท่าอยู่ ให้มันแปลนก่อนค่ะ จั่งมาเบิ่งใหม่ ปีหน้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ ปีหน้าเจอกัน
อ่าครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้ามีอัปเดตครับก็สิถ่ายมาให้เบิ่งใหม่ครับบ่ว่าสิเป็นป่าป่าไม้ครับข้าวโพดนะครับสิได้หักอีกบ่โดนนี้แหละครับ อ่าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่า เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ